สวัสดีค่ะ ราศีกันและลัคนากัน คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับคุณนะคะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมค่ะ สำหรับการอ่านไพ่จะแบ่งเป็นสองช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังสำหรับคนโสดนะคะ มาอัปเดตกันเลยค่ะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีกันค่ะ ไพ่ตัวตนหลักของเจ้าชะตา Justice ค่ะ บางท่านเป็นนักศาลอัยการผู้พิพากษานักกฎหมายทนายความ หรือนี่อะค่ะอาจจะเป็นเพียงแค่ ช่วงนี้เจ้าชะตาค่อนข้างจะโลกส่วนตัวสูง ต้องการ พื้นที่ส่วนตัว ต้องการความชัดเจน ต้องการความยุติธรรมกับความสัมพันธ์ เริ่มจริงจัง แล้วก็รักตัวเองเคารพในตัวเองนั่นเองค่ะ หรือบางความสัมพันธ์อาจจะต้องมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยนะคะ มีความสุขที่เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ชัดเจนถึงแม้จะหัวโบราณก็ตามอะค่ะ ความสัมพันธ์ที่แล้วมานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีคนรักก็เหมือนไม่มีค่ะ รู้สึกเหงานะคะ ทั้งๆที่มีความเพียบพร้อมทุกอย่าง แค่สิ่งเดียวเท่านั้นค่ะ ที่เจ้าชะตาต้องการก็คือ การได้รับความรัก การได้รับการดูแลแล้วก็เอาใจใส่จากคนที่รักอะค่ะ แค่นิดเดียวเองนะคะ เพื่อเติมเต็มให้ทุกอย่างอะค่ะ สมบูรณ์แบบ บางท่านนะคะ อาจจะเป็นห่วงคนรักก็ได้ด้วยนะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านมา เขาเงียบหายไปหลังจากที่ทะเลาะกันขัดแย้งกัน หรือคนรักอาจจะ ทำงานหนักก็ได้ช่วงเวลาที่ผ่านมาทำให้เขาเกิดอาการเจ็บป่วยได้ด้วยนะคะ เขาเงียบหายไปคุณก็เป็นห่วงอะค่ะ เขา มีความกังวลใจวุ่นวาย มีปัญหามีอุปสรรคในเรื่องหน้าที่การงานคุณก็ห่วงเขา หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่ทะเลาะกันขัดแย้งกัน คุณก็ยังกังวลและเป็นห่วงเขาอยู่ดีอะค่ะ ถึงแม้ว่าภายนอกอาจจะดูเย็นชา แล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ บางท่านเป็นรักทางไกลค่ะ เป็นชาวต่างชาติ แต่บางท่านน่ะ อยู่ใกล้กันก็เหมือนไกลกันนะคะ เป็นช่วง อารมณ์ที่เหมือนภายนอกดูเข้มแข็งแต่จริงๆแล้วอะค่ะ อ่อนไหวขี้น้อยใจเซนซิทีฟเก็บความรู้สึกเก่งเป็นช่วงที่อ่อนไหวง่ายนะคะ คุณไม่เคยชนะใจคนรักเลยเพราะว่าเขาไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเอาอกเอาใจใครนั่นเองนะคะ ตัวตนหลักของคนรักค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าพลังงานของความสัมพันธ์เนี้ยเรามีความต้องการที่ คล้ายๆกันแต่แตกต่างกันคุณอาจจะต้องการ แค่ความรักต้องการเวลาต้องการการเอาใจใส่จากคนรักอะค่ะเพื่อเข้ามาเติมเต็มให้ชีวิตสมบูรณ์แบบนะคะเหมือนคู่รักคู่ชีวิตทั่วๆไป แต่สำหรับคนรักแม่หมอมองว่า คุณก็เป็นคนพิเศษคุณเป็นคนที่เขารักนะคะแต่ว่า ความมั่นคงในชีวิตก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะเขามองว่า เรื่องของความรักเนี่ยเป็นเรื่องเล็กอะค่ะ คือเหมือนเรารู้ ว่าเรายังรักกันเรามีกันและกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือน อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับเขาอะนะคะ บางท่านอาจจะแตกต่างด้วยภาษานะคะศาสนาแบบนี้ได้ด้วยค่ะก็ เขารู้ดีทุกอย่างอะค่ะ คนรักเป็นคนที่เก่งด้วยนะคะ The Emperor ชาวต่างชาติเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ รับราชการมีตำแหน่งสูงๆเป็นหัวหน้า เป็นเจ้านายนะคะไพ่ใบนี้หมายถึงผู้ปกครองนั่นเองเทพซุสนะคะ มาพร้อมกับ The Magician นะคะผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน แล้วก็ หกคทาด้วยเขาอาจจะเป็นคนที่เก่งนะคะเก่งในเรื่องของหน้าที่การงานการจัดการ แต่เขาอาจจะไม่ได้เก่งในเรื่องของการที่รู้ใจคนรักไปทั้งหมดอะค่ะบางท่านมีแพลนในเรื่องของการที่อยู่ไกลกันนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของการเดินทางมาพบมาเจอกันแบบนี้ได้ด้วยหรืออาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่เราต้องอดทนรอคอยในบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ Wheel of Fortune ขึ้นมาเป็นช่วงเวลาที่ เหมือนเขาจะต้องไปทำภาระหน้าที่ตรงเนี้ยเหมือนพลาดโอกาสตรงนี้ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะดังนั้นความสัมพันธ์ก็เลยเหมือนต้องห่างไกลกันหรือว่าห่างกันสักพักอย่างเงี้ยนะคะไพ่ของพระสังฆราช ก็คือ เขาคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยสามารถจัดการได้ค่ะเพราะว่า เดี๋ยวค่อยกลับมาเคลียร์แล้วเราค่อยให้อภัยกันนะคะ ครึ่งเดือนหลังนะคะของความสัมพันธ์ ชาวราศีกันย์กับคนรักจะเป็นไงบ้างคะ ในปากนี้จะมีความไม่เข้าใจอะค่ะ แต่เป็น แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ ความน้อยใจอะค่ะ จะทำให้เจ้าชะตาสร้างกำแพงขึ้นมาโดยอัตโนมัติ แล้วก็เหมือน เป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะ อารมณ์สวิงอะค่ะ วีนเหวี่ยง แล้วก็เอาแต่ใจตัวเอง เพราะว่าเหมือนกับคุณไม่เชื่อใจคนรัก คุณค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ ระวังมากขึ้นนะคะ ระวังจนแบบ เราอาจจะ เผลอไปใช้คำพูดเพื่อทำร้าย ความรู้สึกของอีกคนหนึ่งอะค่ะ คนรักอาจจะรู้สึกเหงา รู้สึกเศร้ากับคำพูดบางคำบางอย่างของการกระทำที่ ทำให้ความสัมพันธ์มันจบลงแบบกระทันหันไม่ได้ทันตั้งตัวตั้งใจอะค่ะ ก็ อาจจะรู้สึกผิดหวัง รู้สึกเสียใจบ้างนะคะ กับการที่เราค่ะ ไม่เข้าใจกัน เป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตาก็เหนื่อยเหมือนกัน เหนื่อยที่ต้องรับผิดชอบหลายๆอย่างพร้อมๆกันด้วยอะค่ะ ด้วยระยะทาง ด้วยความห่าง หรือแม้กระทั่งการที่เราคุยกันน้อยลงอะค่ะ ในปักนี้มีโอกาสที่จะ เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เราอะ กระทบกระทั่งหรือว่าเข้าใจผิดกันได้อะค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่มีใครยอมใคร แต่ว่าด้วยเหตุผลต่างๆอะค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนเชือก ที่รัดขาคนคนหนึ่งแล้วห้อยหัว ความหมายก็คือ คิดแต่ไม่มีสิทธิ์ได้ทำในแบบที่ที่ตัวเองคิดนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันขัดใจขัดหูขัดตาไปหมดเลยค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะ แต่ก็ทำอะไรมากไม่ได้ จะต้องอดทน ปรับตัว แล้วก็อยู่ให้ได้กับสิ่งที่เราไม่ชอบอะค่ะ อาจจะมีทะเลาะกันขัดแย้งกันบ้าง ไม่ยอมกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วว่าสองถ้วยเข้ามา คุณจะเห็นถึงความพยายามของใครคนหนึ่งที่เขา มีอีโก้นะคะ แล้วก็ คุณคิดมาตลอดว่าเขาอะไม่ได้รักคุณนะคะ ในปากนี้คุณจะเห็นว่าคุณคือคนพิเศษแล้วก็สำคัญกับเขามากๆค่ะ ใครที่ทะเลาะกันก็ยังคง งอนกันอยู่นะคะ แต่สุดท้ายก็จะกลับมาคืนดีกันนะคะ ข้อความจากคนรักนะคะ เป็นช่วงที่เขาทำงานหนัก ต้องแบกรับภาระที่หนักอึ้ง งานหนักอย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะ ไม่ได้อธิบายหรือว่าขาดการติดต่อกับเจ้าชะตา เป็นช่วงเวลาที่เขา ต้องการพื้นที่ส่วนตัว เคลียร์ในเรื่องของภาระหน้าที่การงานของของตัวเองอะค่ะ เพื่อความสุขเพื่อความสำเร็จนะคะ เพราะนั้นเขาก็เลยหลีกเลี่ยงปัญหาที่กำลังจะเกิดกับเจ้าชะตา เขาไม่อยากทะเลาะกันนะคะ เพราะเขารู้ว่าคุณอะไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ เขายังรักษาสัญญาแล้วก็กำลังพยายามอย่างดีที่สุดอะค่ะ เท่าที่เขาจะทำได้ ขอให้คุณอดทนแล้วก็รอคอยเขาค่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่ให้กับชาวราศีกันนะคะ จงหนักแน่นมั่นคง รักตัวเอง แล้วก็ศรัทธาค่ะ จงมีความเชื่อ คิดบวก คำอธิษฐานของคุณจักรวาลได้ยินแล้ว แล้วเขากำลังช่วยเหลือผลักดันให้เจ้าชะตาอยู่อะค่ะ จงใช้เวลาอยู่กับตัวเอง อยู่กับคนรักค่ะ คือ เติมเต็มความหวานให้กันและกัน แล้วก็เด็กๆอะค่ะ มีความสำคัญกับ ความสัมพันธ์นี้ บางท่านอาจจะมีแพลนในเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะ ก็มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์นะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ช่วงเวลานี้ก็คือการใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอยู่กับเด็กๆนั่นแหละค่ะ ให้มากๆนะคะ เติมเต็ม สิ่งที่ขาดหายไปให้สมบูรณ์แบบอะค่ะ ไม่ว่าคุณกับคนรักจะ คบกันมานานแค่ไหนอยู่ด้วยกันมานานแค่ไหน คุณกับคนรักก็ยังคงต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็เรียนรู้ ความแตกต่างนะคะ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดอะค่ะ การปฏิบัติกับผู้คนนะคะ ด้วยความจริงใจ แล้วก็คุณก็จะได้รับความจริงใจกลับมาด้วย อย่าลืมเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็เคารพให้เกียรติตัวเองค่ะ เป็นอันดับแรกเลยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันย์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คนโสดราศีกันย์มาอัปเดตในโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกันเลยค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้ค่ะ บริหารจัดการในเรื่องของการเงิน เรื่องของเวลานะคะ แล้วก็ความรู้สึกค่ะให้ดีด้วย คุณยืนอยู่บนความมั่นคงที่ มีความเสี่ยงไม่แน่นอนนะคะ อาจจะเป็นความกังวลใจก็ได้ค่ะ คนโสดมั่นใจในตัวเองหน่อยนะคะ อดีตที่ผ่านมาของความสัมพันธ์รู้สึกว่า ร้อนใจไปหมดเลย งานเข้ารักใครรักจริงค่ะ หึงหวงจริงด้วย แล้วก็ เป็นความสัมพันธ์ที่ แม่หมอมองว่ามีความวุ่นวาย บางท่านรักเพศเดียวกันค่ะ บางท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ หรืออาจจะไปตกหลุมรักคนที่เขามีเสน่ห์มากๆเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งอัศวินถ้วยนะคะ แล้วก็เก้าถ้วยอะค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่า ใครคนหนึ่งเข้ามาแล้วสามารถที่จะเติมเต็มได้อะค่ะ แต่สถานะความสัมพันธ์นั้นน่ะ มันกลายเป็นสถานะความสัมพันธ์ที่ เป็นได้แค่เพื่อนนะคะ แต่รู้สึกดีไปไปแล้วนะคะ บางท่านอาจจะสับสน ว่าคุณรัก ผู้หญิงหรือผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะ สับสนในเพศของตัวเองในความรู้สึกของตัวเองก็ได้นะคะ หรือบางท่านก็ เลือกไม่ได้เลือกไม่ถูกอะ แม่หมอมองว่า ทั้งเก้าเหรียญและหนึ่งเหรียญนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เติมเต็มนะคะ และเก้าถ้วยกับหนึ่งถ้วยอะค่ะ ก็รู้สึกเติมเต็ม บางท่านอาจจะต้องเลือกระหว่าง ความรักอะค่ะ ถ้วยก็คือตัวแทนของคำว่าความรักความรู้สึกอะค่ะ กับเหรียญก็คือความมั่งคั่งและมั่นคงอะค่ะ ครบสิบเหรียญเราก็มั่นคงนั่นเองอะนะคะ ครบสิบถ้วยเราก็มีความรักที่เติมเต็มนั่นเองอะค่ะ คุณอาจจะมีสองคนในขณะที่เจ้าชะตาอาจจะต้องการสองสิ่งนี้มารวมกันให้เป็นหนึ่งอะค่ะ ความสุขและการเริ่มต้นใหม่ที่ บังเอิญมาพบกัน จากการแนะนำ หรือเป็นเพื่อนที่มากกว่าเพื่อนได้ด้วยค่ะ บางครั้งเจ้าชะตารู้สึกเครียดนะคะ แล้วก็นอนไม่หลับ บางครั้งก็ตื่นขึ้นมากลางดึกอย่างเงี้ยค่ะ มาดูกันค่ะ ครึ่งเดือนหลังนะคะ ของเดือนกรกฎาคมค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม คนโสดคุณเป็นคนที่รักใครรักจริงแล้วค่อนข้างจะยึดติดอะค่ะ move on ยากนะคะ แล้วก็ การให้อภัยแล้วก็เริ่มต้นใหม่ก็ค่อนข้างจะยากด้วยอะค่ะ บางท่านก็ อดีตที่ผ่านมาอาจจะผิดหวังในเรื่องของความรัก เพราะว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ครอบครัวอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าเอ่อเป็นความสัมพันธ์เหมือนที่แม่หมอบอกก็คือ คุณอาจจะต้องการทั้งความรักแล้วก็ความมั่นคงอะ แต่มันไม่ได้อยู่ที่คนคนเดียวอะนะคะ เพราะมันในปากเนี้ยค่ะ เหมือนเจ้าชะตากลายเป็นคนที่ กลัวความรัก กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ไปเลยอะ กลัวผิดพลาดอีกอะค่ะ กลัวทำให้คนแบบรอบตัวผิดหวังอะ อาจจะเป็นครอบครัวก็ได้นะคะ เจ้าชะตาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ แต่คุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน เรื่องของ เป้าหมาย ให้ประสบความสำเร็จ ให้เกิดความภาคภูมิใจมากกว่าค่ะ คุณจะ ได้รับบททดสอบอะ เหมือนเราต้องเข้าสังคมแล้วก็พบเจอใครสักคนหนึ่งอะค่ะ ในขณะที่เจ้าชะตารู้สึกว่าหัวใจมันว่างเปล่าอะนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาเติมเต็มอะค่ะ เหมือนเข้ามาทำให้เจ้าชะตาเรียนรู้ แล้วก็ค่อยๆพัฒนา ความสัมพันธ์ไปแบบช้าๆค่ะ แม่หมอยังไม่ได้เห็นถึงพลังงานของ ความรักที่สวีทหวานในเนี้ย แต่เห็นถึงพลังงานของสังคมอะค่ะ ของเพื่อน ของผู้คนใหม่ๆ ในปักนี้ค่ะ เจ้าชะตามีโอกาสที่จะได้เข้าสังคมและไปเจอใครคนหนึ่งอะค่ะ ที่จะกลายเป็นคนคุยของเจ้าชะตานะคะ อาจจะคุยในเรื่องของความรู้สึกของเขา ความสัมพันธ์ของเขา คือคุณอาจจะได้เป็นที่ปรึกษาอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์ของเขา หรือว่าในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างเงี้ยค่ะ สถานะความสัมพันธ์อาจจะเป็นเพื่อนนะคะ ก็แม่หมอมองว่าในปักเนี้ยเจ้าชะตาค่ะ จะมีคนคุยนะคะ จะมีคนเข้ามาแหละ แต่ว่า ยังไม่ต้องไปโฟกัสให้มากนักอะค่ะ ไปโฟกัสในเรื่องของโอกาสที่ดีนะคะ ส่วนความรักอะค่ะ เดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะตามมาเองนะคะ ก็ช่วงเวลานี้มีคนคุยก็คุยไปก่อน ถือว่า เราทำความรู้จักแล้วก็ศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆอะค่ะ เพื่อรอคนที่ใช่แล้วก็คู่ควรกับเจ้าชะตานั่นเอง ก็ทฤษฎีไปก่อนนะคะ คนโสดช่วงนี้ค่ะ คำแนะนำจากไพ่ค่ะ ไพ่บอกว่าให้แพลนอนาคตของเจ้าชะตาไว้เลย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์จะต้องไปนั่งปลอบใจใครสักคนหนึ่งหรือไม่ก็ เป็นที่ปรึกษาค่ะ ในเรื่องของหน้าที่การงานน่ะนะคะ เพื่อนๆอาจจะ ช่วยเหลือคุณแนะนำคุณ หรือว่าถ้าคุณนะคะรู้สึกเหนื่อยกับชีวิต คุณไม่จำเป็นต้องแบกทั้งหมดไว้นะคะ ลองขอความช่วยเหลือหรือว่าขอคำปรึกษาขอคำแนะนำจากเพื่อนๆบ้างค่ะ มันคุ้มค่ากับการอดทนและรอคอยอะค่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเติบโต ค่อยๆพัฒนา ค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันแบบช้าๆ เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ในปักนี้ความสัมพันธ์ยังไม่ได้เด่นนะคะ คนโสดก็ยังคงโสดอยู่ แต่ว่า จักรวาลกำลังจะส่งสัญญาณที่ดี ส่งใครสักคนหนึ่งเพื่อเข้ามาให้เจ้าชะตาค่ะ ได้เรียนรู้ ได้มีบทเรียน แล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่อะค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันย์คนโสดด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ